ความหมายของอินเทอร์เน็ต ความหมายของอินเทอร์เน็ตคือ ระบบเครือข่ายของข้อมูลและคอมพิวเตอร์สาธารณะขนาดใหญ่ที่เกิดจากระบบเครือข่ายขนาดเล็กๆหลายเครือข่าย ที่อาศัยมาตรฐานการเชื่อมต่อแบบเดียวกัน ต่อเชื่อมเข้าหากัน เพื่อให้บริการข้อมูลแก่ผู้ใช้บริการ โดยไม่มีใครเป็นเจ้าของหรือผู้ดูแลอินเทอร์เน็ตแต่เพียงผู้เดียว อินเทอร์เน็ตประเทศไทย ประเทศไทยได้เริ่มติดต่อกับอินเทอร์เน็ตในปี พ.ศ. 2530 ในลักษณะการใช้บริการจดหมายอิเล็กทรอนิกส์แบบแลกเปลี่ยนถุงอีเมลเป็นครั้งแรก โดยเริ่มที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ และสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียหรือสถาบัน AIT ภายใต้โครงการความร่วมมือระหว่างประเทศและออสเตรเลีย ซึ่งเป็นการติดต่อเชื่อมโยงโดยสายโทรศัพท์ จนกระทั่งปี พ.ศ. 2531 มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ ได้ยื่นขอที่อยู่อินเทอร์เน็ตในประเทศไทย โดยได้รับที่อยู่อินเทอร์เน็ต ซึ่งนับเป็นที่อยู่อินเทอร์เน็ตแห่งแรกของประเทศไทย ต่อมาปี พ.ศ. 2534 บริษัท DEC ไทยแลนด์ จำกัด ได้ขอที่อยู่อินเทอร์เน็ตเพื่อใช้ประโยชน์ภายในของบริษัท โดยได้รับที่อยู่อินเทอร์เน็ตเป็น dect.co.th โดยใช้คำ th เป็นส่วนที่เรียกว่าโดเมน ซึ่งเป็นส่วนที่แสดงโซนของเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยโดยย่อมาจากคำว่า ไทยแลนด์ ความหมายของ Search Engine Search Engine คือเครื่องมือการค้นหาข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ต ที่ทุกคนสามารถเข้าไปค้นหาข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตก็ได้ โดยกรอกข้อมูลที่ต้องการค้นหา หรือคีย์เวิร์ดเข้าไปที่ช่อง Search Box แล้วกด Enter แค่นี้ข้อมูลที่เราค้นหาก็จะถูกแสดงออกมาอย่างมาก เพื่อให้เราเลือกข้อมูลที่เราโดนใจที่สุดเอามาใช้งาน โดยลักษณะการแสดงผลของ Search Engine นั้น จะทำการแสดงผลแบบเรียงลำดับผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรา การใช้งาน Google ถ้าเราต้องการค้นหาคำว่าฟิสิกส์ เราทำได้โดยพิมพ์คำว่า ฟิสิกส์ ลงไปในช่อง ใส่คำที่ต้องการค้นหา แล้วกดปุ่มค้นหาโดย Google Google จะใช้เงื่อนไขและ AND ในการค้นหารูปแบบของประโยคอยู่เสมอ เช่น ถ้าเราต้องการค้นหาประโยคที่ว่า ฟิสิกส์ โดเมนตัม ถ้าเราต้องการใช้เงื่อนไขหรือ OR สำหรับเชื่อมคำที่ต้องการค้นหา หรือนำผลที่ค้นหาได้ของทั้งหมดมารวมกัน ซึ่งเราทำได้โดยพิมพ์คำว่า OR เป็นตัวอักษรใหญ่ ระหว่างค่าที่ต้องการค้นหา เช่น ถ้าเราต้องการค้นหาประโยคที่ว่า ฟิสิกส์ OR โดเมนตัม การค้นหาของ Google สามารถค้นหาเป็นแบบกลุ่มคำ หรือเป็นวลี เราสามารถใช้เครื่องหมาย เช่น เราสามารถค้นหาระบุชนิดของไฟล์ที่เราต้องการได้โดยใช้คำว่า File Type แล้วตามด้วยนามสกุลของไฟล์ที่เราต้องการค้นหา เช่น เราต้องการค้นหาเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับฟิสิกส์ โดยมีรูปแบบไฟล์เป็นนามสกุล PPT คือเป็นไฟล์ Microsoft PowerPoint Google สามารถตัดคำที่เป็นคำพ้องรูปโดยใช้เครื่องหมาย เช่นคำว่า bass มีความหมายที่เกี่ยวกับปลาและดนตรี ในเวลาที่เราต้องการตัดความหมายเกี่ยวกับดนตรี ก็ทำได้โดยพิมพ์คำว่า bass music นอกจากนี้ยังสามารถตัดชนิดของไฟล์ที่ต้องการค้นหาได้ เช่น ต้องการค้นหาคำว่า bass โดยตัดการค้นหาชนิดไฟล์ที่เป็น PDF ออก ก็ให้เราพิมพ์โดย bash file type PDF ในการค้นหาโดยปกติแล้ว Google ละคำทั่วๆไปในภาษาอังกฤษเช่น the to of และอักษรตัวเดียว เพราะจะทำให้การค้นหาช้า ถ้าเราต้องการรวมคำเหล่านั้นในการค้นหา ทำได้โดยใช้เครื่องหมายบวกไว้หน้าคำนั้น โดยต้องเว้นวรรคก่อน เช่น back บวก to nature